สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำ สูตรหลักร้อย มาฝากท่านผู้ชมอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ลองเอาสูตรนี้ ไปเปรียบเทียบกับสูตรที่ลงให้ ครั้งก่อนนะครับแล้วก็ดูว่ามันชนกันตัวไหนก็เอาตัวชนนั่นแหละครับเป็นตัวเด่นหลักร้อยนะครับ สำหรับสูตร หลักร้อยสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ลุงเนียงเพิ่งจะลงให้ เป็นงวดแรกนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับ วิธีทำทำยังไงทำ วิธีทำนั้นก็ไม่ยากนะครับ ก็ รอดูนะครับ ก่อนอื่นตามธรรมเนียมนะครับก่อนจะเข้าเรื่องเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับวิธีทำทำยังไงนะครับ วิธีทำนะครับ ก็ ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวเลยนะครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัวนะครับ แล้วก็ สามตัวหมุนครั้งที่สองนะครับแล้วก็หมุนครั้งที่สามนะครับตั้งลงไปเลยนะครับเพราะว่าสามตัวนั้นจะจะมีหมุนสี่ครั้งนะครับ หมุนสี่ครั้ง แต่เอาหมุนครั้งที่สองแล้วก็หมุนครั้งที่สามนะครับมาตั้งลงไปนะครับ เนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ อันนี้หมุนครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครับ หมุนครั้งที่หนึ่งหมุนครั้งที่สองหมุนครั้งที่สามหมุนครั้งที่สี่นะครับเอาเฉพาะหมุนครั้งที่สองแล้วก็หมุนครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สี่ไม่เอานะครับตั้งลงไปนะครับ วิธีทำ ก็ เอาหลักแสน มาบวกกับหลักสิบบนสองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง มาบวกกับหลักสิบ หมุนครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกกับหลักหน่วย หมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกกับหลักหน่วยหมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้งแล้วบวกห้าคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกสี่บวกเก้า ทุกครั้งไปนะครับ อามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ เริ่มคำนวณได้เลยนะครับ เจ็ด สอง สิบสี่คือสี่นะครับอันนี้ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกหกเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกสองเป็นสามสิบแปด นะครับ สามสิบแปด บวกห้า ก็ต้องเป็นยี่สิบสามสิ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็นเจ็ดแปดอ่าตัวนี้บวกผิดอีกแล้ว ยี่สิบสาม บวกใหม่นะครับ เก้าบวกสี่เป็น สิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหกเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวก สองเป็น สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกห้าเป็น สี่สิบสี่นะครับ อ่าอันนี้ถูกสี่สิบสี่ผลลัพธ์ได้ก็คือสี่นะครับสี่บวกสี่ก็เป็นแปด แปดบวกเก้าก็ได้เจ็ดนะครับ งวดต่อมาหวยออก แปดหนึ่งสองนะครับ แปดหนึ่งสองหลักร้อยก็คือแปดนะครับก็มาเข้าที่เลขแปด อ่ะดูงวดต่อมาเลยนะครับ หนึ่ง สองได้สอง สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าเป็นยี่สิบแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปดนะครับแปด บวกสี่เป็นสิบสองก็ได้สอง สอง บวกเก้าได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับ งวดต่อมา หวยออกสองศูนย์สองนะครับสองศูนย์สอง หลักร้อยก็คือ สองนะครับ ก็เข้าที่เลขสอง งวดต่อมานะครับ ศูนย์ สองได้ศูนย์เหมือนเดิม เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวก สองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าเป็นสามสิบนะครับผลลัพธ์ก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกเก้าได้สามนะครับ สี่บวกเก้าได้สาม งวดต่อมาหวยออกอะไรครับสามตัวบนออกสี่สี่หกนะครับ สี่สี่หก หลักร้อยก็คือสี่นะครับ ก็เข้าที่เลขสี่นะครับ ก็ผ่านอีกงวดนะครับ อ่ะ ดูงวดต่อมาเลยนะครับงวดต่อมา สี่ สองเป็นแปด เก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกศูนย์เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกห้าเป็นสามสิบเก้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกสี่ก็ได้สิบสามก็คือสาม สามบวกเก้าก็ได้สองนะครับ งวดต่อมาหวยออก เก้าห้าสองนะครับ เก้าห้าสอง หลักร้อยก็คือเก้านะครับ ก็ผ่านอีกนะครับ งวดต่อมานะครับ ห้า สองเป็นสิบก็คือศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ด บวกหกได้สิบสาม สิบสาม บวกสาม เป็นสิบหก สิบหก บวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกห้าก็เป็นสามสิบห้านะครับ ผลลัพธ์ก็คือห้า ห้าบวกสี่ก็ได้เก้า เก้าบวกเก้าก็ได้แปดนะครับ งวดต่อมาหวยออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ เก้าเก้าศูนย์ หลักร้อยก็คือเก้านะครับก็เข้าที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมานะครับ เก้า สอง สิบแปดก็ได้แปดนะครับ ห้าบวกแปดเป็น สิบสามนะครับ สิบสามบวกหนึ่งก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่ก็เป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดก็เป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าก็เป็นสามสิบเจ็ดนะครับผลลัพธ์ก็ได้เจ็ด เจ็ด บวกสี่ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าก็ได้สิบก็คือศูนย์นะครับ งวดต่อมาหวยออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด หลักร้อยก็คือศูนย์ ก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ อ่ะ งวดต่อมานะครับเก้า สอง สิบแปด ได้แปด สองบวกแปดเป็นสิบ นะครับสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าบวก ห้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าก็เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกห้าเป็นสามสิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่นะครับ สี่ บวกสี่ก็ได้แปด แปดบวกเก้าก็ได้เจ็ดนะครับงวดต่อมาหวยออก สามตัวบนก็คือเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ เจ็ดห้าเจ็ด หลักร้อยก็คือเจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับห้า สองเป็นสิบก็คือศูนย์ สามบวกศูนย์ได้สาม สาม บวกแปดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ก็เป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่ก็เป็นสิบหก สิบหกบวกห้า ก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้า ห้าบวกเก้าก็ได้สี่นะครับงวดต่อมาหวยออกห้าสี่สี่นะครับห้าสี่สี่หลักร้อยก็คือห้าก็เข้าที่เลขห้านะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดู งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หลักร้อยจะได้เลขอะไร เราก็มาคำนวณกันเลยนะครับ สี่ สองก็เป็นแปด หกบวกแปดเป็นสิบสี่นะครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดก็เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสองก็เป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกห้าก็เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับก็ได้ ผลลัพธ์หนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้า ห้าบวกเก้าก็ได้สี่นะครับ อ่าได้ตัวเดิมนะครับได้ ตัวเดิมก็คือหนึ่ง ห้า สี่นั่นเองนะครับ นี่เป็นหลักร้อย นี่คือหลักร้อย งวดประจำวันที่สิบเจ็ด เดือน มกรา สองห้าหกเจ็ดนะครับ ทีนี้ เราก็ได้แล้วหลักร้อย นะครับหลักร้อยก็คือหนึ่งห้าสี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ได้นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ